안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง PHARITA จาก BABYMONSTER กันอีกครั้งนะครับหลังจากที่คลิปแรกการประเมินครั้งแรกเนี่ยถูกเปิดออกไปใน อี พี ที่หนึ่งนะครับแฟนๆเนี่ยทึ่งกับความสวยแล้วก็ความเสียงดีของ PHARITA กันมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นแม่เกาแม่ไทยแม่อินเตอร์เองก็ตามนะครับหลายๆคนชื่นชมการร้องเพลงของ PHARITA ในเพลง Gone มากว่าเพลงนี้เข้าปาก PHARITA ที่สุดและเสียงของ PHARITA นั้นเนี่ยก็ present ความเป็นเพลง Gone ออกมาได้ดีมากๆเลยในรูปแบบในฉบับของ PHARITA เองนะครับถึงแม้ว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงที่ร้องยากโดยเฉพาะในท่อนฮุกแต่ว่าน้องแพรหรือว่า PHARITA เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเลยตั้งใจซ้อมเต็มที่ตั้งใจจนเจ็บคอกันไปเลยนะครับและในคลิปนั่นเองทำให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นการร้องเพลงของแพรเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมและหลายๆคนเนี่ยก็มาวิเคราะห์กันนะครับว่าเสียงของน้องแพรนั้นเนี่ยมีความเป็นรุ่นพี่ร่วมค่ายเหมือนกับว่าเป็นเอกลักษณ์ของ วาย จี แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งเสียงใหม่นะครับที่เรานั้นเนี่ยไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเป็นการรวมกันระหว่างเสียงของพัคบอมนะครับแล้วก็เสียงของโรเซ่รุ่นพี่ร่วมค่ายนะครับที่เป็นรุ่นพี่วงเกิร์ลกรุ๊ปสุดปังมาก่อนในตึกดำนั่นเองอย่างพัคบอมเนี่ยรุ่นพี่พัคบอมก็อยู่ใน ทู เอนนี่วัน นะครับแล้วก็รุ่นพี่โรเซ่ก็อยู่ใน Blackpink ซึ่งทั้งสองคนนะครับรุ่นพี่ทั้งสองคนทั้งพัคบอมแล้วก็โรเซ่เนี่ยไม่ต้องพูดเลยว่าเสียงนั้นเป็นเอกลักษณ์ขนาดไหน unique ขนาดไหนฟังยังไงนะครับก็รู้หลับตาฟังก็รู้อยู่ไกลๆฟังก็รู้ว่านั่นคือเสียงของพัคบอมแล้วก็เสียงของโรเซ่แต่ว่าแฟนๆเนี่ยเมื่อได้ยินเสียงของ PHARITA แล้วต่างบอกกันว่า PHARITA นั้นเหมือนกับว่าเป็นคนหนึ่งคนที่เอาเสียงของพัคบอมครึ่งหนึ่งแล้วก็เสียงของโรเซ่ครึ่งหนึ่งเนี่ยเข้ามาอยู่ในตัว PHARITA เองสไตล์การร้องที่มีความเป็นพัคบอมแต่ว่าก็มีเสน่ห์ของเสียงที่มีความเป็นโรเซ่นะครับไม่รู้ว่าน้องแพรเนี่ยเขาฝึกฝนยังไงหรือว่ามีใครเนี่ยสอนนะครับใส่กิมมิคเล็กๆน้อยๆให้มีความเป็นสไตล์ วาย จี Voice ออกมาแต่ว่าแฟนๆฟังแล้วรู้เลยว่านี่คือการร้องของ วาย จี แน่นอนและบวกกับเสียงที่มีพลังมากๆของน้องแพรเนี่ยมันยิ่งทำให้เสียงนั้นน่าจดจำเพียงฟังแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็รู้เลยว่านี่แหละคือ PHARITA จาก BABYMONSTER เป็นคนร้องแต่ที่แฟนๆพูดถึงกันนี้นะครับไม่ได้บอกว่าน้องแพรนั้นเนี่ยเป็นเงาเสียงของใครแต่หมายถึงว่าเป็นการร้องเพลงสไตล์ วาย จี มากๆเหมือนเป็นการรวมเอาเอกลักษณ์ของรุ่นพี่เกิร์ลกรุ๊ปที่มีอยู่แล้วเนี่ยมารวมกันใหม่นะครับแล้วก็ดีไซน์ใหม่ออกมาเป็นเสียงของ PHARITA เป็นฉบับของ PHARITA นั่นเองซึ่งพี่เจนนี่เนี่ยเมื่อฟังแล้วก็บอกเลยว่าเสียงของ PHARITA นั้นเข้าไปอยู่ในใจของเจนนี่ตั้งแต่ฟังครั้งแรกเลยแล้วก็บอกว่า PHARITA เนี่ยร้องเพลงได้ดีมากๆขาดเพียงแค่ความมั่นใจเท่านั้นซึ่งหลังจากนี้นะครับบอกเลยว่าความมั่นใจของ PHARITA เนี่ยมาเต็มร้อยแน่นอนนั่นเป็นเพียงคลิปเก่าที่เราเนี่ย ได้ดูกันก็คือเขาถ่ายกันไว้นานแล้วนะครับหลังจากที่เดบิวต์อย่างเป็นทางการเนี่ยเราเชื่อว่าไฟน้องมาเต็มแน่นอนและเสียงที่มาพร้อมกับความมั่นใจการแสดงที่มาพร้อมกับความมั่นใจของ PHARITA เนี่ยมันจะยิ่งทำให้น่าจดจำและเข้าไปอยู่ในใจคนดูคนฟังได้เพียงครั้งแรกตั้งแต่ฟังนาทีแรกกันไปเลยนะครับใครที่ได้ยินได้ฟังเสียงของ PHARITA กันมาแล้วในการซ้อมเพลงกรเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างคิดเหมือนแฟนๆหลายๆคนหรือเปล่าที่บอกว่าเสียงของ PHARITA นั้นเหมือนนำเอาพัคบอมแล้วก็โรเซ่มาผสมกันนะครับมารวมกันแล้วก็เกิดเป็น BABYMONSTER PHARITA ขึ้นมานะครับปีศาจน้อยที่จะทำให้ทุกคนนั้นหลงเสน่ห์กับเสียงร้องของเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่ฟัง PHARITA BABYMONSTER นั่นเองคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง